คุณผู้ชมคะนาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหมูเด้งเนี่ย fever เพราะว่า run ทุกวงการจริงๆนะคะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านำหมูเด้งมากระตุ้นยอดขายเรียกลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานเนี่ยสามารถไปได้หมดทุกวงการนะคะหรือว่าแม้แต่กระถางต้นไม้ก็มีด้วยนะคะความดังล่าสุดทำให้กระทรวงวัฒนธรรมแต่งตั้งหมูเด้งให้เป็น brand ambassador ค่ะ เป็นไง เด้ง <laughs> เด้งดึงทั้งวันนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมประกาศให้หมูเด้งเป็น brand ambassador งานลอยกระทงประจำปี ภายในงานเปิดโครงการ Thai Cultural Content for Soft Power Present by หมูเด้ง ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจวัฒนธรรมผ่านหมูเด้งฮิปโปแคระในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ตอนนี้โด่งดังมากๆนะคะแล้วก็อยากจะให้ไปสื่อสารความเป็นไทยสู่สากล นายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่าก็รู้สึกยินดีที่หมูเด้งได้เป็นพรีเซนเตอร์เผยแพร่ความเป็นไทยในการสื่อสารความเป็นไทยให้กับคนทั่วโลกได้เห็นแล้วก็เข้าใจง่ายโดยเฉพาะการส่งเสริมวัฒนธรรมของไทยหรือช่วยโปรโมทประเพณีอาหารแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้วยค่ะ และเพื่อให้เข้ากับกระแสหมูเด้ง fever คุณเชอสารนี่ค่ะ
โอ้โฮ
ผู้ประกอบการปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยค่ะโรงงานกระถางโพธารามตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ปั้นดินเผาเป็นรูปหมูเด้ง อิริยาบถต่างๆไม่ว่าจะนั่งจะนอนเกาะกระถางนี่เกาะแบบนี้
นี่น่ารัก
น่ารักนะคะ
ครับ
เป็นการกระตุ้นยอดขายค่ะ เจ้าของโรงงานกระถางโพธารามบอกว่าช่วงปิดเทอมก็พาเด็กๆพาครอบครัวไปชมหมูเด้งด้วยความน่ารักซุกซนทำตัวกระดุกกระดิกกระโดดกระเด้งสมชื่อก็เลยเกิดแรงบันดาลใจปั้นลูกฮิปโปขึ้นมาหนึ่งตัวเอาไว้เป็นของตัวเองปรากฏว่าลูกค้ามาเห็นลูกค้าสนใจ ขอออเดอร์ได้ไหม
อ้าว
นี่ ก็เลย
อยากได้บ้าง
อ่ะ ก็ได้รับออเดอร์เข้ามาขนาด สิบสอง นิ้วค่ะเขาขายอยู่ที่ หกร้อย บาทและฮิปโปเกาะกระถางขนาด สิบสาม นิ้วราคา สี่ร้อย บาทค่ะ
แล้วด้วยความที่เราก็ชอบด้วยอะ เราก็ติดตามดูเขาตั้งแต่แรกเลยอะ เพราะเขาน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาหมูเด้งมาอยู่ที่บ้านเราสักหน่อยหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่แบบ เดินตามแม่เขา เล่นน้ำเขา เขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาดีด ๆ อะ เออ น่ารักอะ
และไม่ได้มีแค่ของใช้ในบ้านคุณผู้ชม ของกินก็กำลัง fever และ fever มาก่อนหน้านี้ด้วยนะ
อันนี้เหมือนมาก
เหมือนนะ เออ แต่ตัวขวานี่สีอาจจะซีดไปนิดนึง แต่เหมือนเหมือนมากคุณผู้ชม คือนางสาวสุดารัตน์ส่งแสงเป็นแม่ค้าขนมไทยที่กระบี่เนี่ยเขาดัดแปลงวุ้นมะพร้าวน้ำหอมเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอมหมูเด้งครับ คุณผู้ชมลองสังเกตตอนที่เขาค่อยๆหยอดวุ้นนะ เนี่ยคือทำเป็นพิมพ์หมูเด้งโดยเฉพาะเลยครับทำแบบพิถีพิถันหยอดวุ้นเสร็จแล้วก็นำแบบไปแช่ในตู้เย็น พอแข็งตัวก็นำมาแต่งแต้มให้แก้มเป็นสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคของหมูเด้งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าหมูเด้งเลยนะครับ ใช้สีของที่ทำสีผสมอาหารที่ทำลูกชุบมาตกแต่ง ตอนนี้ยอดขายถล่มทลายทำแทบไม่ทันนะครับ บางคนซื้อไปเป็นของขวัญให้กับเด็กๆนำไปเป็นขนมจัดเบรกงานสัมมนาต่างๆที่กระบี่ โดยตัวใหญ่เนี่ยจะขายอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ตัวเล็กๆ ยี่สิบ บาทครับ
ใช้ความละเอียดค่ะ แล้วก็ต้องใจเย็นเหมือนเหมือนตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะเหมือนตัวเล็กรายละเอียดมันจะเยอะกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนตา ส่วนแก้มของเขาถ้าเราสังเกตอ่ะอ่าน้องจะแก้มสีชมพูนะคะ แล้วก็เราก็ต้องหยอดทีละอย่างอ่าสมมติแก้มเราต้องหยอดแก้มชมพูก่อน จนกว่าวุ้นจะเซ็ตตัวอ่าเราวุ้นเซ็ตตัวแป๊บนึงแล้วเราก็มาหยอดตา แล้วต่อไปก็ตามด้วยตัวค่ะ แล้วก็ต้องรอให้ทุกอย่างเซ็ตตัวเราถึงจะแกะออกมาได้ต้องใจเย็นค่ะ
อุ้ยจะฟังจากพี่เขาเล่านี่คือต้องค่อยๆทำต้องใจเย็นๆจริงๆนะคุณเชอสาร
ครับ
ความน่ารักของน้องเนี่ยมันเต็มไปด้วยรายละเอียด แล้วก็แนะนำคนที่มีฝีมือในการทำขนม บอกว่าถ้าเกิดอยากลองปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดี ยิ่งช่วงเทศกาลสิ้นปีปีใหม่เนี่ยถ้าหากว่าโอ้โหทำแบบนี้แล้วหมูเด้งยัง fever อยู่แบบนี้รับรองไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ต้องมาทำออเดอร์ที่เขาสั่งจองเข้ามา นี่น่ารักนะคะ
อ่า ครับ
หมูเด้งกินแครอท
อืม มีหมูเด้งเป็นของตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบอาหารหรือว่าเป็นโอ่งอยู่หน้าบ้านนะครับ